โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod payday สาม นั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เปิด Steam ขึ้นมา และคลิกขวาที่ payday สาม ไปที่คุณสมบัติ และจากนั้นเรามามองที่ตัวเลือกการเริ่มนะครับผม ให้เราเนี่ยใส่คำว่า file openlog นะครับผม อย่าลืมลบตัวด้านหน้าด้วยนะครับผม หลังจากนั้นไปที่ไฟล์ที่ติดตั้ง เปิดหาที่อยู่ของไฟล์เกม หลังจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ payday สาม Content Pack และทำการสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod นะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับผม หลังจากสร้างเสร็จแล้ว ให้เราไปเว็บ mod ที่เราต้องการนะครับ ชื่อเว็บว่า mod workshop นะครับ ให้ทำการหา mod ที่เราชอบเลย อย่างผมอ่า simple armor นะครับผม อันนี้เป็น เอช ยู ดี บอกเลือดบอกเกราะของศัตรูนะครับผมทำการโหลดมา แต่ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้วแหละ และหลังจากนั้นให้ก๊อปไฟล์ที่ท่านโหลดมา มาใส่ในโฟลเดอร์ mod ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ในตัวไฟล์เกม หลังจากนั้นก็วางไปเลย อย่างของผมวางไว้แล้วนะครับ พอวางมาแล้วเสร็จ ท่านก็ลองเปิด เข้าไปเช็ค mod ดูในเกมนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม โอเคไหม อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับในการวิธีลง mod payday สาม นั่นเอง ถ้าหากท่านมีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอจบตัวคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ